วันนี้ทาง CompleteTV ก็นำภาพบรรยากาศงานเปิดตัว Motherboard สองร้อย Series จากทาง GIGABYTE มาฝากกันนะครับ โดยในงานนี้ทาง GIGABYTE ก็ขน Motherboard มาเกือบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ และรวมไปถึงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Designare และยังมี The Tower เก้าร้อย ที่ Modify โดยพี่เชานั่นเองครับ นอกจากส่วนของ Motherboard แล้วทาง GIGABYTE ก็ยังมีการเปิดตัวกราฟิกการ์ดสำหรับคนทำงานอย่าง NVIDIA Quadro ซึ่งมาในแบรนด์ของ GIGABYTE เองเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่รอชมรีวิวสินค้าใหม่ๆ ก็รอติดตามชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ทีวี ดอท คอม ครับ